กองทัพอากาศอิสราเอลได้นำเครื่องบินรบกว่า สิบ ลำเข้าทำการโจมตีท่าเรือสำคัญในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มฮูติเยเมน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ฮานายนัฟทาลีนักข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่าในวันนี้ กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่สำคัญ ของกลุ่มฮูติเยเมน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน การโจมตีครั้งนี้ได้พุ่งเป้าโจมตีท่าเรือสำคัญสองแห่ง คือท่าเรือโฮเดดา และท่าเรืออัสลิฟ อิสราเอลได้ใช้มิสไซล์จำนวนหนึ่งเข้าทำการโจมตี มีการส่งเครื่องบินรบมากกว่า สิบ ลำเข้าปฏิบัติภารกิจ การโจมตีดังกล่าวทำให้ท่าเรือสองแห่ง คือท่าเรือโฮเดดาและท่าเรืออัสลิฟ เกิดไฟลุกไหม้ นายกรัฐมนตรีเบนยามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้ประกาศ หลังจากที่กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีใส่พื้นที่สำคัญของกลุ่มฮูติเยเมน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแล้ว เนทันยาฮูได้บอกว่า นักบินของเราประสบความสำเร็จในการโจมตีสองพื้นที่เป้าหมายฮูติอีกครั้ง และนี่จะเป็นการดำเนินการต่อไป จะมีการดำเนินการมากขึ้น เบนยามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้เฝ้าติดตามการปฏิบัติการของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพอากาศอิสราเอล ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเพื่อเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานการก่อการร้าย ซึ่งเป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮูติ ที่ท่าเรือฮูเดดาและท่าเรือซาลิฟในเยเมน ไอ ดี เอฟ ได้รายงานว่าท่าเรือทั้งสองแห่งถูกใช้เป็นสถานที่ในการขนส่งอาวุธ และใช้เป็นสถานที่ในการเตรียมการก่อการร้าย ก่อนที่กองทัพอากาศอิสราเอลจะปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ท่าเรือสำคัญทั้งสองแห่ง อิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ เพื่อเป็นการลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น การประกาศแจ้งเตือนนั้นก็เป็นการประกาศ ให้พากันอพยพหรืออยู่ให้ห่างจากพื้นที่ดังกล่าว ไอ ดี เอฟ ได้บอกว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา กลุ่มก่อการร้ายฮูติ ได้ดำเนินการภายใต้การควบคุมของชาวอิหร่าน ทั้งการสนับสนุนทางด้านการเงินจากชาวอิหร่าน ในการสร้างอันตรายให้กับประเทศอิสราเอลและพันธมิตรของอิสราเอล และทำลายความมั่นคงในภูมิภาค และรบกวนเสรีภาพในการเดินเรือ ตามที่เบนยามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้บอกว่า นี่เป็นการเริ่มต้นและจะมีการดำเนินการที่มากขึ้น สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นครับว่า อิสราเอลก็คงจะดำเนินการที่มากขึ้นในการเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้มีการสร้างอันตรายให้กับอิสราเอลและพันธมิตรของอิสราเอล เมื่ออิสราเอลรู้แล้วว่าพื้นที่เหล่านี้อยู่ตรงไหน ก็จะมีการดำเนินการโจมตีเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันสนามบินซาน่าในเยเมน ซึ่งเป็นสนามบินที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮูติเยเมน กลุ่มอันซาอัลลา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน การที่กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่สนามบินซาน่าในวันนั้น ก็ส่งผลให้เครื่องบินขนส่งหลายลำถูกทำลาย และได้รับความเสียหายครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าถ้าจะซ่อมบำรุงให้กลับมาใช้ได้ ก็คงจะต้องใช้เวลาหลายเดือน ที่สนามบินซาน่าในเยเมนนั้น อิสราเอลได้สืบค้นมาและรู้มาว่ามีการขนส่งกำลังพล ที่จะไปสนับสนุนกลุ่มอันซาอัลลา รวมทั้งมีการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร โดยใช้สนามบินแห่งนั้น ดังนั้นอิสราเอลจึงปฏิบัติการเข้าทำการโจมตีสนามบินดังกล่าว ส่วนการจับตาดูความเคลื่อนไหว ในพื้นที่ท่าเรือสำคัญในเยเมน ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มอันซาอัลลานั้น เมื่ออิสราเอลได้เห็นว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล และสร้างอันตรายให้กับอิสราเอลและพันธมิตร อิสราเอลก็จะดำเนินการโจมตีครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ครับ อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่ ท่าเรือสำคัญสองแห่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มอันซาอัลลา หรือที่เรียกกันว่ากลุ่มฮูติเยเมน ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ